เอ่อแชมเปี้ยนที่น่ากลัวที่สุดคือแชมเปี้ยนที่ปกปิดทุกอย่าง และใช้ skin เดิม
เป็นทุกอย่างที่เดิม อืมโอ้ยคมคมกริบลี่ลี่ลี่ผัดไปเด้อลี่
ๆอืม ฮะ
ว่าแชมเปี้ยนนะลี่ กูแชมเปี้ยนนะลี่
กูว่ามัน
ลี่มึงมึงคิดว่าอาร์ติเนเตอร์ยิงระยะไกลขนาดนี้ได้เหรอ
กูไม่รู้ ที่รู้คือแม่งยิงแม่นมาก ยิงตามตัว โอ้โหไอ้ไอ้ยิงทะลุประตู
เพราะมันเล่น
โอ้ย มึงวิ่งออกมาละ มึงไม่ต้องสู้ มึงไม่ต้องสู้ไอ้สัตว์แชมเปี้ยนไอ้เหี้ย เฮ้ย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 อาจิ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 
เอ้ย โอ้ยเข้าหัวอืมเน้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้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 รากหัวคมคม
เป็นการได้ มาก
โอ้รากหัวคมคม
ซิปไลน์นี้ก็มี หรือเร็วไม่พอ
แต่มันเร็วไม่พอ
อืมคนกิบนี่นะที่กูโดน
ใช่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงอย่าเล่นเลยเงี้ย โอ้โหหนักมาก
เก็บเรียบ คิดว่ามันจะถึงเอ่อสี่พัน damage กับยี่สิบคิว
แค่นี้ก็พันแปดแล้วก็จิ
ก็ถึงแน่ๆ ก่อน
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไอ้ไม่ว่านายจะทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ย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 กูดูเพื่อนอะไรเฮ้ย
ไม่นายนายจะทำอะไรนายก็ได้แพ้ไปแล้ว
ก็จิ
อ่ะ
เพื่อน บังกะเราก็เหมือนกันวะ
ทำเราไม่ธรรมดาเลย
แต่ไม่ล็อกหัวนะไม่ล็อกหัวเท่าผาด
โอ้บังกะโลล็อกเป้ากันเหรอ
อืมเกมที่เรารักยังไงล่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเป็นกูกูยังมองไม่เห็นเลยตรงนั้นน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ตัว
เอ้ยเอ้ยนี่เสียงนี่เสียง
เขาเรียกว่าไม่ให้รู้ตัว
โอ้โหเฮียนัดเดียว กูสงสัยตั้งแต่แม่งยิงไอ้นี่นะยิงเพื่อนละยิงระยะไกลด้วยวีแมนอะแถมโดนด้วย
คนพอเป็นกูปุ๊บรู้เลย
อืมใช่กูสงสัยแล้วไงตอนแรกอะแล้วพอเป็นมึงปุ๊บกูรู้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ชัวร์ เป็นดังคำที่ฉันบอกไปเลยใช่ไหมว่า มัน คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ปกปิดทุกอย่าง อ้าวเฮ้ยผ่านโดน เฮ้ยก็ผ่านโดนผ่านโดนเด่น
ดีโดน report แน่ๆเลยไอ้สิบกว่าคนที่นั่งดูอยู่ด้วยกันน่ะ
ดัมเม แขน แขนชัดๆเอาล่ะกูจะดูบังกะลอต่อไอ้เหี้ยกูว่ามันว่ามันบอกเพื่อนแล้วเว้ยบอกปิดปิดปิดโปรอย่างนี้ปิดอย่างนี้
กูเปลี่ยน กูเปลี่ยนตี้ไปตี้อื่นแล้วเนี่ย
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอดุงกูไหมเดี๋ยวกูไล่ สิบกว่าคนตรงนี้น่ะลุม report นายยังไงล่ะ
เพิ่งจะเห็นมันมีผลแบบทันตานะ
เออเหี้ย ทุกครั้งแม่งจบเกมก่อนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
มันชื่อว่าอะไรวะไอ้ผาดตัวเมื่อกี้นี้
อะไร YouTube อะไรสักอย่างอะ
นึกว่ามันทดสอบโปรวะ
ให้ดูอ่ะ อ่า X Raiden YouTube คืออะไรอ่ะ X D Raiden YouTube
ไรเดน YouTube เหรอติดเกนชินหนึ่ง
X D อะไร
เฮ้ยบังกะลอมันก็เล่นแบบ เซ่อ
จะหมัก
เฮ้ยเฮียแม่งรู้จริงนี่หว่าว้าว ตรงนี้น่าจะเป็น แหมแหมแหมมองตามเชียวนะ อืมที่ไรเนี่ย
เอา อะไรเทคนิคเนี่ยแหละ
โอเคน่ะไอ้เฮียแม่งรู้จริงด้วย ไอ้เสีย เฮีย
เฮ้ย เวทขอดูเวทแล้วอะไรเงี้ย
ไอเวทไม่แน่ใจว่าโปรไหมแต่รู้จักฝีมือไม่น่าโปร บังกะลอแม่งรู้แม่งรู้จุดหมดเลย ว่าบังกะลอกับผ่านมาด้วยกัน แล้วเหมือนเพื่อนโดนแล้วเพื่อนบอกว่าปิดปิดปิดโปรล็อกเดี๋ยวนี้ปิดโปรล็อกเดี๋ยวนี้ ให้ wallhack พอ
บอกว่าโอ้เพื่อนเราหายไปแล้วเพื่อนที่สุดยอดของเราหายไปแล้ว
เอ้ยทำไมนิ่งอะทำไมบังกะลอนิ่งวะ
ติดอยู่ว่า
ปิดหรือเปิด กูว่าเปิดแน่ๆ <laughs> มาปิดเลยวงสุดท้ายเฮีย
โอ้สุดท้ายใส่สุดนะว่ะ
เฮ้ย มึงจะไปปิดทำไมโปวงสุดท้ายอ่ะใส่ไปเลยเต็มที่
ตามมาครับตามไหม
เดี๋ยวนะมันเห็นเปล่าวะทำไมมองกันวะ ทำไมเป็นก้มต่ำมองกันนะ
เห็นไหม
มอง position อย่างนั้นนะ
เออ
เอ๊ะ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 
ทำไมมองบนตรงพื้นล่ะ
อืม
โอ้โหนายโอ้โหไม่ปีนไม่ไม่หลบเนี่ยโอ้มุมนี้นี่
ไอ้เหี้ยเจอจริงด้วย
ใช่ยิงไม่ตรง
ไอ้บังกะลอยิงไม่ตรงแล้วหนึ่ง
ติด ติดล็อกเป้า
เออพอไอ้เหี้ยเลิก ไอ้เหี้ยแต่บังกะลอรู้จริงรู้แบบรู้มากๆเลยอะ รู้เหี้ย
ติดล็อกเป้า
โอ้ยิงไม่โดนเลยทำไมตอนที่ยิงพวกกูมึงยิงแม่นยังวะ เหี้ย
จะมีคนรู้
ดูเวทดีกว่ากูรู้แล้วบังกะลอมันนี่ <coughs> วอลแฮก แต่เวทกูไม่รู้
ก็เวท
อ่าเออกูว่าเวทก็เหมือนกัน เจอภาพแล้วนะ
แต่เวทไม่ได้บอกไง ว่าเวทล็อกเป้า
กูต้องดูให้แน่ใจก่อนนะเหี้ยกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เล็งนานนะ มันมีแบบให้เป้ามันตามไหม ยิงเฉยๆให้เป้ามันตามเฉยๆแค่ลิงอ่ะลิงแล้วก็ยิงนั่นแหละ
ไม่มี ไม่เคยศึกษา ไม่เคยคิดจะใช้
ไอเฮียมเจอคนว้าร์ปด้วยเป็นไง เออ
ไม่เหลือเลยนะพี่ ผมเมื่อไหร่ทุกอย่าง
โอ้โอ้ แต่ระยะไกลเวทแม่งยิงไม่แม่นแปลกๆเหรอ ยิงแบบยิงไม่แม่นเลยอ่ะ
แต่ก็แค่นี่มันคมแปลกๆ
เอ้ยรู้ด้วย ไอ้เหี้ย เวทรู้ด้วยเหรอ เออท้ายแล้วมึงน่ะ มึงสู้พลังแห่งพระเจ้าไม่ได้หรอกนะ โอ้เหี้ย
ใจจังเลยอ่ะ
เป็นการชนะที่พวกนายภูมิใจสินะเอาเลย ตามสบาย
เดี๋ยว แต่ละตัว
ไอ้เหี้ย